อ่าสวัสดีค่ะน้องจ๋านะคะวันนี้ป้าธัญวัฒน์เป็นคนจีนทั้งวันเลย <laughs> ไม่ได้ใกล้จะตรุษจีนแล้วต้องใส่ซะหน่อยใส่โชว์ซะหน่อยใส่สวยๆซะหน่อยนะคะใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะเทศกาลแห่งความสุขทั้งตรุษจีนทั้งวาเลนไทน์นะน้องๆก็ เริ่มมาเป็นคนใหม่อ่าเริ่มมา อ่าตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองแล้วนะคะว่าจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรือยัง อยากจะมีอาชีพใหม่หรือยัง อยากจะมีอนาคตที่ใหม่ๆที่สดใสร่าเริงเบิกบานหรือยังนะ <laughs> อยากจะกินอาหารเสริมกับป้าธัญวัฒน์หรือยัง <laughs> ต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินยากินอาหารเสริมที่เป็นภูมิสร้างภูมิต้านทานโรคให้เรานะฮะเราจะได้มีร่างกายแข็งแรงนะน้องจ๋าวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็เป็นคนจีนในบ่ายสี่โมงแล้วป้าธัญวัฒน์ต้องว่าจะกินกาแฟสักหน่อยนะกินโอ้ไม่ใช่สิโกโก้กับชานมนะวันนี้จะกินโกโก้กับชานมนะเพราะว่ามัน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 กินแทนข้าวเย็นอยู่แล้วป้าธัญวัฒน์ตัวนี้นะคะพอกินโกโก้กับชานมแล้วป้าธัญวัฒน์ก็งดนะคะก็ไม่ได้กินอะไรเลยตอนเย็นค่ะอ่ะเราชงกาแฟโกโก้กับชานมกินดีกว่าเนาะอ่า อ่าร่าเริงเบิกบาน
There's a reason for the warm, sweet nights, and there's a reason for the candlelight.
อ่ากินกาแฟดีกว่า โกโก้โกโก้กับชานมค่ะ
All around us. So
ชานมค่ะ
take you into space and lay you under its loving embrace. Just feel the thunder as it warms your face. You can't hold back.
โกโก้ โกโก้ป้าหมดหรือยังถ้าโกโก้หมดก็กินกับกาแฟก็ได้เนาะ ป้ามันยังไม่ได้แกะกล่องใหม่ อืมโกโก้เหรอคะอ่ายังเหลืออยู่เลย
And you'll know what I mean. It's the season.
นี่
Let your
อ่า
like a bird on the wing, and let your love bind you to all living things, and let your love shine. And you'll know what
ชานมอีกแล้วนะอ่าโอเคนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
Just let your love flow like a
โกโก้กับชานมนะอ่า
with the smallest of dreams, and let your love show. And you'll know what I mean. It's the season. Let your love fly like a bird on the wing, and let your love bind you
อื ม นี่ไงฮ่าฮ่าอ่า
and let your love shine.
And you'll know what I mean. That's the reason.
หอมมากเลย หอมชื่นใจมากเลยนะคะ อื
I'm gorgeous. Will you be my girlfriend?
ม
What the? How dare he dump me?
น่า อร่อยมากเลย
This giant must be really tough. I will have to grind a lot to overlevel him.
อย่าลืมนะ คะน้องจ๋าก็ถ้ามองหาธุรกิจอยู่
Kill monsters, grinding non-stop until all my men are ready.
ได้ อ่าปีใหม่นี้นะคะเทศกาล
Okay, right. It's about time. Let us defeat the giant and take back my woman.
ปีใหม่ มาถึงแล้วนะ คะ แล้วก็เราอยากมีชีวิตใหม่
What the? He has already reached level a hundred.
อยากมีเงินมีทองเข้ามา จุนเจือครอบครัว
This is really bad.
อย่างอิสระเสรีก็ ตัดสินใจเข้ามาในธุรกิจ TSW ค่ะผลิตภัณฑ์โอ้วันนี้ผลิตภัณฑ์ไม่พอขายครูสตาร์พอสมแป้งได้ของเราออกมาบอกว่าน้องหญิงหญิงที่เขาเป็นเศรษฐีใหม่อยู่เมียนมาสั่งเหมาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่พอขายที่โน่นนะพม่าเขาต้องการเยอะเลย
Glory once more.
ใครมีเท่าไหร่เขาเหมาเอาหมดเลยผลิตภัณฑ์นะพอดีครูเขาผลิตไม่ทันนะโรงงานผลิตไม่ทันเพราะของมันขายดีนะช่วงนี้เพราะทุกคนกินทุกคนใช้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดนะฮะ มันตอบโจทย์ทั้งนั้นเลยมันก็เลยขายดีมากเลยผลิตภัณฑ์ก็ขายตัวเขาเองนะคะ น้องหญิงหญิงที่อยู่เมียนมา สั่งหมดเลยว่าใครมีเท่าไหร่เหมาหมดตอนนี้
แม่อายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
อาหารวัดตอนเช้าจะกิน
น้องก็เป็น
กาแฟกับชานม
ธรร มดา
แต่ช่วงตอนเย็นนี้จะกินกาแฟไอ้กินโกโก้กับชานมนะฮะ
บ่ ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจ
อืมนะ
ยังบ่มีไผ สูน ย่านแต่โตน้องมีงามคือเม
คือเม เก่า
ของอายนันนาของอายนันนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบา
ป้าเห็นไหมก็ไม่มีอะไรจะมาแบ่งปันปีใหม่นี่ก็มีแบ่งปันแค่นี้นะก็ความรู้แล้วก็ธุรกิจที่
ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดแม่เก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
ธุรกิจที่ว่าป้าชัยวัฒน์คิดว่ามันดีที่สุดแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ว่า พวกเราทุกคนกินใช้แล้วพวกพวกเราทุกคนจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้มีภูมิต้านทานโรคนะคะน้องจ๋านะคะ น้องๆต้องลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองต้องมาต้องมาแบบสัมผัสด้วยตัวเองว่าดีจริงไหมเราต้องมากินมาใช้ดูนะคะ
เรื่องแม่เก่าน้องไม่ได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยง
เราเที่ยวหาหมอนี่บางทีเนี่ยรักษาโรคหมดไปเป็นหลายๆหมื่นแต่เราก็ไม่หายขาดนะคะกินยาเป็นอันตรายกับส่วนอื่นตับไตทำไปทำลายตับทำลายไตทำลายลำไส้ทำลายกระเพาะเรานะคะ อาหารเสริมเป็นอาหารเสริมอย่างดีซึ่งครูสตาร์พรสวรรค์บ้านแรกของเรานั้น
ย่านแต่โตน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนันนาของอายนันนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด
ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนนะและเพื่อช่วยเหลือชีวิตครูเขาเองครูเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่าง เขาทำขึ้นมาเพื่อเขากินเองใช้เองนะคะ
บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจ น้องนี่ละบา ได้กับอายน้องเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
กับอายน้องสิเป็นพันยา โอเคนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันอีกทีนะคะน้องจ๋าสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ
เรื่องเมเก่าน้องไม่ได้น้